แล้วก็เป็นผู้ที่พิทักษ์พระศาสนา ในหอกจะมีพระแก้วอยู่ตรงโคนหอกพระแก้วมรกต มหัศจรรย์มาก และตอนเดินทางมาหลวงปู่ก็คุยกับพระลูกศิษย์อยู่ว่า เอ๊ะวันนี้เนี่ย เราจะเจอใครหรือเปล่า เมื่อคืนนิมิตเห็น นายทหารขี่ม้ามาหาและชูหอกขึ้น3 ครั้ง ว่าข้าพเจ้าจะไปกราบท่าน พอมาเจอหลวงปู่เอ่ยปากขึ้นเลยว่า ท่านแม่ทัพภาคสองท่านนี้เนี่ย อดีตชาติที่แล้วต้องเป็นแม่ทัพมาหลายชาติเหมือนกัน และเป็นอัศวินม้าขาวด้วย คือบนหลังม้า ก็เป็นซุ้มพระเครื่องด้วยใช่ไหม ในคอท่านมีพระเครื่องเต็มไปหมดโยมมหัศจรรย์นะ คราวนี้ก็ <coughs> กินหมากแล้วหมากที่นี่อร่อยนะ เนี่ยเจ้าภาพในงานก็มอมหมากหลวงปู่นะ มีแผน สงสัยจะให้หลวงปู่ปล่อยอะไรหรือเปล่า <laughs> เทวดามากราบบอกว่า <coughs> หลวงปู่ อยากให้อะไรแก่สาธุชนข้าพเจ้าจะบันดาลให้โอ้ให้พรดีเว้ย ก็เลยบอกว่า อยากให้สาธุชนหนึ่งคือ เทวดาเนี่ยมาช่วย อาตมาให้เกิดดวงตาเห็นธรรม อันที่สอง ให้เขาทั้งหลายมีความสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรง อันที่สามให้เขาร่ำรวยหาเงินคล่อง เทวดาตนนั้นประสิทธิ์ประสาทพรให้โยมแล้วนะ วันนี้ก็เลยเมตตา นำ พระเหรียญหลวงปู่ ที่ทำจากชานหมากหลวงปู่มาแจกญาติโยมนะ เป็นเหรียญที่หลวงปู่ รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ว่าหลวงปู่ลองใช้มาแล้ว เป็นรุ่น หาเงินคล่อง หลวงปู่เอาติดในอังสาไว้เนี่ยโอ้ทำไมเงินมันคล่องจังเลย เดินไปที่ไหนมีแต่ญาติโยมถวาย เดือนหนึ่งหลายสิบล้านนะ มันคล่องจริงๆเลย ตั้งแต่ยังไม่สร้างเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ไม่มีปัจจัยเข้ามาวัดเยอะขนาดนี้นะ พอทำรุ่นนี้ขึ้นมาโห เครื่องนับเงินไม่ไป 3-4 เครื่องเลยโยม อยากได้ไหม ขนาดสอนเรื่องดับกิเลสมาแล้วนะเนี่ยนะ เนี่ยเอากิเลสมาโชว์หน้าธรรมาสเลยโยม หลายคนก็คงเคยได้มาแล้วแต่เอาอีกไม่เป็นไรเมตตาให้นะ ก่อนอื่นนี่อย่าลืมนะญาติโยม ตอนนี้หลวงปู่ได้ เมตตาเป็นประธานสร้างอาคารโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะ งบประมาณ200กว่าล้านบาทนะ ก็ประกาศบอกให้ญาติโยมที่ได้รับโบชัวในมือนี่ได้ร่วมกันนะ ใครจะบริจาคก็ติดต่อทางโรงพยาบาลได้เลยนะ ตอนนี้ใครจะสร้างโรงพยาบาลช่วยกันเสริมสร้าง สถานที่เยียวยารักษาคนเจ็บคนไข้นะก็ร่วมกัน แล้วก็อย่าลืมกิจกรรมของทีมเจ้าภาพที่เดอะมอลล์ด้วย ว่าการกุศลอันใดที่จะนำประโยชน์เกื้อกูลให้เกิดสูงสุดก็ร่วมกันนะ เข้าใจไหม และหลวงปู่จะพาอธิษฐานบารมีด้วยนะ อธิษฐานบารมี ด้วยคาถาศักดิ์สิทธิ์เหมือนปีที่แล้วนั่นแหละ คาถาแรกให้แคล้วคลาดปลอดภัย แต่อย่าลองนะ คาถาที่สองให้ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน คาถาที่สามให้รวยรวยแบบไร้เหตุผลไปเลย หมากลงคอยแล้วก็ขึ้นมาหลายชนะบดีหมากค่ะเนี่ย โอ้ยเมาหมากสิตกธรรมาตายได้พากันได้ จะว่ายังไงก็ช่างหลุดพ้นแล้ว ชาติภพน้อยใหญ่ไม่มีอีกแล้วนะ เพียงแค่ว่าหลวงปู่บำเพ็ญมาตั้งแต่อายุ6 ขวบจนวันนี้เนี่ย แล้วอาตมาจะหลุดพ้นไม่ได้หรือ ชาติที่แล้วอาตมาจะไม่เคยบำเพ็ญมาเลยเหรอ บางคนก็บอกว่า อายุแค่นี้มันจะหลุดพ้นได้ยังไง มันประมาทไม่รู้จักพริกขี้หนูไว้เลย ถ้าลองกินลองเคี้ยวดูมันจะรู้รสชาติลองศรัทธาดูเถอะ อย่าท้าทายเลยเข้าใจไหม แล้วมารอให้ค่อยแก่ไอ้ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่นี่ตายหมด เดี๋ยวจะได้รู้จักหลวงปู่เณรคำแล้วเนี่ย ทุกวันนี้คุณตาคุณยายมานั่งฟังเทศน์ได้ฟังธรรมหลวงปู่เนี่ยเพราะหลวงปู่ออกมาเผยแผ่ตอนอายุที่ยังไม่แก่ แต่ถ้ารอให้หลวงปู่แก่คุณยาย ไปเมืองกรุงกราชก่อนแล้ว ใช่ไหมคุณยาย ใช่ดีใจไหมที่หลวงปู่ออกมาตอนนี้ นี่แหละมากระโดดโลดเต้นอยู่บนเวทีธรรมเนี่ย เอาธรรมะมาให้นะ ไม่ประมาทเลินเล่อนะ คราวนี้มนุษย์มิตรเทวดาเนี่ยเขามาพึ่งเราหมดเลย หลวงปู่เนี่ยอายุยืนโยม ไม่ตายง่ายหรอก มีแต่เรานะอย่ารีบตายก่อนนะ <laughs> ไม่ต้องห่วงสังขารอันนี้ ทิ้งหมดแล้ววางหมดแล้ว <coughs> ทุกวันนี้พระลูกศิษย์เวลาปลงผมนะหลวงปู่จะชอบปลงผมอยู่ตามริมแม่น้ำนะ จริตเป็นมาแต่เก่าก่อนนะโยมนะ นั่งอยู่หน้ารับน้ำหมากเต็มๆเลยเพราะว่าน้ำหมากพุ่งกระจายไปด้วยนะ คราวนี้ ไปปลงผมอยู่ริมแม่น้ำโขงบ้าง ปลงผมอยู่ริมแม่น้ำมูลบ้าง พอสมัยแรกๆเนี่ยหลวงปู่อธิษฐานก่อนออกมามีชื่อเสียงที่โยมรู้จักนะ ปลงผมแล้วสะบัดลงแม่น้ำมูลอยู่ริมแม่น้ำมูลเนี่ย อธิษฐานว่า ถ้าหากข้าพเจ้า จะมีบารมีแก่ข้าเป็นที่เคารพรักศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชน ขอให้เส้นผมเกศาทั้งหลายนี้ เมื่อสะบัดลงสู่ผิวน้ำให้ไหลทวนน้ำขึ้นไปทั้งหมด เส้นผมที่สะบัดลงไหลทวนแม่น้ำมูลขึ้นไปหมดเลยโยม คนที่รอเอาเส้นผมอยู่ตรงข้างล่างไม่ได้สักคน โน่นไปได้ชาวประมงกำลังกางมองทอดแหอยู่เก็บเอาได้อยู่ข้างบนนะ แล้วทุกวันนี้ไอ้ปลงผมอยู่อเมริกาก่อนมาเนี่ย พระลูกศิษย์เอ่ยแย่งกันไม่รู้เอาไปยังไง เล็บก็เอา แล้วพระลูกศิษย์ที่มาด้วยเนี่ยหลายองค์เนี่ย ก็จองฟันหลวงปู่ผมเอาเล่มนี้เอาเล่มนี้ โอ้ย ให้หลวงปู่ตายก่อนเถอะค่อยจองกันอันนี้ยังว่าตายนะมาจองเล่มน้นเล่มนี้แล้วโอ้ยเล่มนี้ใหญ่กว่าเล่มนั้นเนี่ยผมเอาเล่มนี้เนี่ย ญาติโยมเอาเล่มมาให้ดูนี่เล็บหลวงปู่ผมได้ไปเมื่อ5 ปีก่อน มันเป็นก้อนกลมๆใสๆเลยเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นรูปเล็บหรือมันกลมข้องเป็นยังไง ก็บอกว่าเป็นปฏิกูลเป็นธาตุดินอย่าไปยึดเลย เอาจิตใจตัวเองนะให้มันใสสะอาดกันเลิศแล้วว่างั้นอันนั้นมันธาตุครูบาอาจารย์ มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามคุณธรรมท่านนะ อย่าไปยึดเลย ชอบใจไหมธรรมะวันนี้ ได้หลายอรรถรสเลยนะ กราบเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โอ้มหัศจรรย์ หลวงปู่เน้นคำเอ้ยไปอยู่กับเพิ่นกับซอยคำซอยสู้เพิ่นนั่นล่ะเด้อ เฮ็ดให้เพิ่นห่างเพิ่นมีเด้อเจ้าเด้อปู่เน้นคำเด้อ อยู่นี่ล่ะอย่าดิ้นอย่าร่นเดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำเด้อ การนั่งทำสมาธิตามแบบฉบับของหลวงปู่ ญาติโยมเอาง่ามนิ้วโป้งสองง่ามสวมเข้าหากันไขว้กัน แล้วก็วางลงบนตัก หลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าพุทลึกๆลมหายใจออกโทยาวๆ3 ครั้ง แล้วหายใจตามปกติบริกรรมลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโท ตื่นรู้อยู่ที่กองลมเข้าออก สำรวมระวังความคิด อย่าฟุ้งซ่านอย่าใจลอย ตื่นรู้อยู่ที่ใจ ภาวนาลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกโท ทุกคนค่อยๆยกมือขึ้นพนมมือคราวนี้ สำรวมใจไว้ให้มั่น เราจะนมัสการพระพุทธเจ้าพร้อมกับหลวงปู่ และน้อมจิตเข้าถึงพระรัตนตรัยพร้อมกัน จากนั้นหลวงปู่จะนำพาท่านทั้งหลายขออโหสิกรรม ต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่ากรรมอันใดที่เคยล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยใด พระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนของพระองค์พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอจงอย่าได้มีโทษมีกรรมแก่ข้าพเจ้า ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หมอบลงครึ่งตัว น้อมเสียงก้าว ว่าพร้อมกัน กายเยนะวาจายวเจตสาวัง พุทเตกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท กายเยนะวาจายวเจตสาวัง ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม กายเยนะวาจายวเจตสาวัง สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวสังเค ต่อไปอธิษฐาน จิตบารมีด้วยกำลังอิทธิจิตที่ทุกคนมีอยู่ในจิตใจ ด้วยคาถาศักดิ์สิทธิ์เพื่อบันดาลความสำเร็จประโยชน์ดังใจปรารถนา ให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ให้เกิดโชคลาภมั่งมีเงินทอง ว่าตามพุทธพุทธา
พุทธพุทธา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
ธัมมะธัมมา
ธัมมะธัมมา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
สังฆสังฆา
สังฆสังฆา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
อัคคีคงคานัง
อัคคีคงคานัง
ระงับดับหายสวา หะ อัคคีคงคานัง
อัคคีคงคานัง
ระงับดับหายสวาหะ
ระงับดับหายสวาหะ
อัคคีคงคานัง
อัคคีคงคานัง
ระงับดับหายสวาหะ
ระงับดับหายสวาหะ
อิมังนภะ อุอะนะชาลีติ
อุอะนะชาลีติ
อิมังนภะ อุอะนะชาลีติ
อุอะนะชาลีติ
อิมังนภะ
อิมังนะภะ
อุอะนะชาลีติ
อุอะนะชาลีติ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงแคล้วคลาดปลอดภัย
จงแคล้วคลาดปลอดภัย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงปราศจากโรคภัยเบียดเบียน
จงปราศจากโรคภัยเบียดเบียน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงเกิดโชคลาภมั่งมีเงินทอง
จงเกิดโชคลาภมั่งมีเงินทอง
ด้วยบุญกุศลทั้งหลาย
ด้วยบุญกุศลทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ขออุทิศให้
ขออุทิศให้
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงอย่าได้มีกรรมเวร
จงอย่าได้มีกรรมเวร
ต่อกันและกันอีกเลย
ต่อกันและกันอีกเลย
จงเป็นผู้ดำรงตน
จงเป็นผู้ดำรงตน
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงได้เสวยผลบุญ
จงได้เสวยผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญ
ได้บำเพ็ญ
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
แล้วนั้นเถิ
แล้วนั้น
ด สาธุ วันนี้ก็ แช่มชื่นจิตใจนะญาติโยมนะ หลวงปู่ปิติยินดีมากนะอยากให้ ชาวพุทธ มีวันนี้ ตลอดไปนะ แล้วก็ ขอให้ชาติภพของทุกท่านน้อยลง และขอให้ทุกคนได้เข้าถึงซึ่งนิพพานด้วยการเกิดดวงตาเห็นธรรมทุกคนนะ
สาธุ